สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของสิ่งเล็กๆที่อยู่ในศาลแต่ความหมายไม่เล็กเลยครับก็คือเรื่องของตุ๊กตาตั้งศาลนั่นเองนะครับที่เรามักเห็นได้นะครับในศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายนะครับหรือว่าแม้จะเป็นศาลปู่ย่านะครับและที่สำคัญเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับถึงความหมายของตุ๊กตาตั้งศาลว่ามีไว้ทำไมนะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับและความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อนี้กันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกครับอาจารย์ผมอยากจะเริ่มต้นกับคำถามพื้นฐานก่อนเลยนะครับว่าตุ๊กตาตั้งศาลแล้วนะครับจริงๆแล้วคืออะไร
ตุ๊กตาตั้งศาลนะครับที่อยู่ในศาลเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวแทนของดวงจิตวิญญาณที่เราอัญเชิญลงมาสถิตณรูปลักษณ์
ครับ
ในที่อยู่ในศาลนะครับ อย่างตุ๊กตาตายายเนี่ยก็แทน ตัวของเจ้าที่ที่อยู่ที่ดูแลปกปักรักษาดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ บ่าวใช้ หรือว่าช้างม้านางรำนี่ก็เป็นบริวารที่มาคอยดูแลรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นตายายหรือพระชัยมงคลหรือศาลพระพรหมนะครับ
แล้วอย่างตุ๊กตาตั้งศาลที่เราเห็นนะครับจะมีเป็นตุ๊กตาแบบอะไรบ้างครับทั้งหมด
ครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นนะครับก็จะเป็นตุ๊กตาคุณตาคุณยายนะครับ อันนี้คู่นี้นะครับ เป็นตัวแทนที่ เป็นตัวแทนของบรรพบุรุษเจ้าที่ที่มาอยู่สถิตณรูปลักษณ์นี้นะครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตาบ่าวใช้ชายหญิงนะครับ เป็นคนคอยรับใช้คุณตาคุณยายนะครับแล้วก็จะมีช้างม้าแล้วก็เป็นนางรำนะครับ
ครับ แล้วทำไมเราต้องมีตายายครับคู่กันในศาลเจ้าที่ด้วยครับ
ครับตายายเพราะว่าจริงๆธรรมชาติเนี่ยสร้างเรามาให้เป็นของคู่กันนะครับ มีเช้าก็มีมืดนะครับ มีผู้ชายก็มีผู้หญิง เพราะฉะนั้นก็จะเลยต้องมีเป็นคู่กันนะครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำในเรื่องของพิธีการเบิกเนตรนะครับหรือว่าการปลุกเสกในเรื่องของตุ๊กตาตั้งศาลไหมครับ
จริงๆเราจะทำเฉพาะ พระภูมิพระพรหมหรือว่าตายายนะครับ ที่จะทำพิธีเบิกเนตรนะครับ ส่วนตุ๊กตาบริวารเนี่ยเราไม่ต้องทำการเบิกเนตรนะครับ
แล้วอย่างข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตาตั้งศาลนะครับว่าเช่นแบบว่าเราห้ามเล่นห้ามโยกย้ายหรือว่าห้ามทำอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะไปโยกย้าย เพราะว่าในการทำพิธีบวงสรวงเนี่ยคือตุ๊กตาพวกนี้จะผ่านพิธีบวงสรวงหมดแล้ว อย่าไปเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวผู้ที่ไปแตะต้องตรงนั้นนะครับ
แล้วถ้าหากเรามีความต้องการในการจะเปลี่ยนตุ๊กตาตั้งศาลเนี่ยต้องทำพิธีอะไรไหมครับ
คือถ้าเปลี่ยนแบบ ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวนะฮะมาถวายหรือว่า ขอเปลี่ยน อาจจะเกิดการชำรุดอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาทรุดโทรมเก่าแล้วผ้าสามสีหรือว่าพวงมาลัย ไม่สวยแล้วเนี่ยซีดแล้วเราสามารถทำรวมกันได้คือการบูรณะศาลเรียกว่าการบูรณะศาลสามารถเปลี่ยนของตุ๊กตาทั้งหมดหรือว่าพวกพวงมาลัยผ้าสีได้พร้อมกันครับ
ครับ สุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตาตั้งศาลมากพอนิดนึงครับ
ครับก็อยากจะบอกว่าตุ๊กตาตั้งศาลคือบางที เห็นตั้งกันอยู่อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับเป็น ของที่ผ่านพิธีกรรมมาแล้วนะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นการให้เกียรติสิ่งที่เราอัญเชิญท่านมาอยู่มาปกปักรักษาดูแลคุ้มครองบ้านของเราเพราะฉะนั้น เราไม่ควรไปโยกย้ายหรือว่าไป ทำเองอะไรโดยที่เราไม่รู้ข้อมูลนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตาตั้งศาลนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยว่าทำไมต้องมีตายายอยู่ในศาลด้วยน่าจะได้คลายข้อสงสัยกันแล้วนะครับและสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ